สวัสดีครับพี่น้องค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกัน ร้านคุณแม่ดอกไม้เหมือนเดิม คันมาโซนทางนี้ต้องแม่นคุณแม่ดอกไม้ อันนี้กระดูกเด้นี่ กระดูกของคุณแม่ โอ้ มันกระดูกแม่ กระดูกหมู อันนี้ก๋วยเตี๋ยวสาวแจ๊คกี้
ผู้ใดกินดูเป็นหมาได้มาละ
เออ สมพ่อเขาอยากหอนเหรอแม่เอ้ยนะ น่ะบอก โอ้ย อันนี้ก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง เส้นมาม่า อันนี้กะปิ กะปิพร้อมบักพริก คันมาร้านนี้ต้องได้กินกะปิกับบักพริก กับบักถั่ว มื้อนี้มีบักถั่ว ก๋วยเตี๋ยวบ้านๆ บ้านเฮา เลิศเลิศปวดเสือ คือขายกับเฒ่าๆ ด่าผัวเก่งๆ ด่าเขาลูก <laughs> แค่ไม่ใช่ไฟเด้
แจ๊คกี้ผีบ่อยากมาวันไหนมันก็โดนด่าวันนั้นแหละ พ่อเขาก็ตามไง ไปเห็นไงเขาเคี่ยวหมากจับจับจับ เฮ้
มันถามเป็นเป็นเด้ มันถามเป็นเป็นเด้ คันคนแปลกหน้า
ของแท้
มันถามเป็นยังหยัง
น่าคือลุงมันก่อน ยังเนาะ เจ็บเจ็บส้ม บักยังก่อน อันที่มันมาเล่นไฮโลนำมัน
นาโน่
เออ
น่ะ
บักโน่พี่บ้า
บักโน่พี่บ้า
เป็นลุงก็เป็นหยัง
เป็นน้า
เป็นน้า
เห็นไหมพี่น้อง
เป็นตาแล้ว
มันเป็นน้องฉันไหม
มามา
เป็นน้อง เป็นตา
ตาจ้ะ
ที่ได้กินทุเรียนว่ะ บ่ให้เสยว่ะ บ่ให้เสยว่ะ
ได้มาจากไหน
ไปได้ก็บ่บ่มก๋วยเตี๋ยวเพิ่ม
เอาอยู่แล้ว อีนิดมันมักบักมี่ มึงบอกกูมาว่ามึงมักบ่มักบักมี่
ไปเอาไปให้แม่สีแล้วเราบ่มัก มุก มุกแม่สีแล้วบ่มักบักมี่ เอาไปไผก็ได้ แต่เอาไปให้แม่สีแล้วเราบ่มักบักมี่
ชอบหลังเนี่ยมันไปตัว
จอนหมู
เอาแม่อ้อน หวัดดีจ้า
หวัดดีจ้า
มากินก๋วยเตี๋ยว
จ้า
ลูกหยอก
ไปไหนคุณมานี่
ฉันไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีพุ่น
จะไปนู่นที่ชอบ
มีที่ชอบอยู่บ่ มีที่ชอบอยู่บ่
มีที่ชอบ
อันนี้มันกระดูกพี่น้อง กระดูก กระดูก ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแม่ฮ้อน
สมาคมใดกับสมาคมนั่นแหละแม่
เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ สมาคมไหนกับสมาคมนั่นแหละ สมาคมผู้สูงอายุ ให้แข้ง โอ้ยฮ้อน แต่ก็แซ่บ
แม่อ้อนบ่เห็นกันตั้งแต่พุ่น
พี่น้องได้เห็นกันต่อเที่ยวคอมเมนต์นะคะเด้อ มากินดูคำแจ๊กกี้